แต่ยิ้มหวานดิคะ หวานนะหวานได้อีกไหม
มีออยคะอยากให้เล่าเรื่องเรียนพี่ชายให้ทิพย์ฟังหน่อย
เรียนยังไงอะ หมายถึงว่าที่โรงเรียนยังไง
เมื่อเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หม่ามีเปิดคอร์สสอนการบ้านลูกโอ้โห น้องพีขึ้นไปแบบ
เข้มข้น
ร้องไห้แบบ
เดี๋ยวทัวร์ก็มาเทใส่บ้านฉันนี่
เอานี่เป็นสอนการบ้านลูกร้องไห้ก็ไม่แปลก ก็เลยอยากให้ลูกตั้งใจเนาะ มันก็ต้องแบบทั้งขู่ทั้งปลอบ
คือจริงๆ step step มันค่อยๆไล่เลเวลมาตอนแรกคือไม่ได้คาดหวังเลยเลย จับมือเขียน
อ่า
จับมือเขียนสวยใช่ไปส่งครูทุกวันสวยจับมือสวยเลยเกินอนุบาล แต่จับมือเขียนนั้นไม่ได้เขียนให้เขา แต่เราก็พบปัญหาว่า อย่างนี้ผู้หญิงก็เหมือนแบบ
ไม่ต้องเล่ารายละเอียดขนาดนั้น
เออแต่ก็คือเอาง่ายๆว่าเรา up step ขึ้นแหละ
เออ
เพราะว่าโตขึ้นก็ต้องมี
อุ้ยเฮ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 ้ย
อะไรอ่ะ มาก่อนมามีทีนึง กันใน เอ้ย ไปที่ไหนคะ
อัญญาอัญญาอัญญาคะอัญญาชอบไปเที่ยวไหม
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเหรอคะ ชอบไปเที่ยวไหม
ชอบไปเที่ยวไหมคะ
ชอบไปเที่ยวไหม วันนี้เรานั่งคุยกันเล่นๆบอกว่า
ดูดูดู
มันซนจริง
อาจจะเข้าไหมคะ
วันนี้เรานั่งคุยกันเล่นๆว่าถ้าสมมุติว่าเราอ่ะ
ให้ออกไปทำอะไรคะ
พาลูกไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้วเราไปกันแค่แบบ เหมือนแบบผู้ใหญ่สี่คน แล้วก็เด็กอีกสี่คนเราจะเอาอยู่ไหม
คนอื่นเขาไปผู้ใหญ่สองคนเดี๋ยวเธอมาด่าอะไรอย่างนี้
ก็ลูกเรามันแบบดูลูกเราดิ
ผู้ใหญ่สี่คนอะไรเธอแอบจะเอาไอ้ใหม่ไปอีกคนนึงเป็นห้าด้วยซ้ำ
หนึ่งสองสามเออห้าคนวะก็ดีแล้วอ่ะห้าคน นี่ก็ไปได้แล้วดิ
แต่คือออยอ่ะก็กลัวอย่างหนึ่งคือได้ยินมาเยอะนะ แบบเวลาไปเที่ยวที่ สนามเอทีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร
เขาบอกว่ามีเด็กหาย
มีเด็กหาย
อืม
แล้วแค่คนที่แบบอยู่ใกล้ๆตัวนะ สองครอบครัวแล้วไง ก็เลยรู้สึกว่า แล้วหายคือไม่ใช่หายแล้วหาเจอเด้อหายแล้วก็คือ bye bye forever อ่ะ
โอ้ถ้าลูกหายนี่แบบ
ก็เลยคิดว่ายังไม่ไปดีกว่ากลัว
คุณสุวิชาส่งมาสามสิบห้าดวงขอบคุณนะครับ รอไม่ได้ค่ะนานมากรอไม่ได้คือแบบรอดูคลิปลอยกระทงวันศุกร์หน้านี่คือไม่ไม่ไหวนะ อุ๊ย ดูอะไรคะ
ดูตัวเอง มามีจับอัญญาดีกว่า จะหนีมามีไหม จับไอวาด้วยดีกว่าเอาวันนี้วางเร็วหนีมามีแล้ว